รอบรู้ศาลยุติธรรมตอนธรณีนี่นี้ใครครอง
อ้าวใบเฟิร์นกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเห็นสวยบอกว่าไปต่างจังหวัดมาเหรอแล้ววันนี้จะรับอะไรดีจ๊ะ
ก็มารับน้องใบเฟิร์นไงล่ะครับ
อ้าวนิติแหมรู้ได้ยังไงจ๊ะว่าใบเฟิร์นกลับมาแล้ว
ก็ใจเราตรงกันไงครับ กิ้วกิ้ว
พี่นิติอะ
อ๋อล้อเล่นนะจ๊ะ เรื่องที่ดินคุณปู่เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เรียบร้อยดีใช่ไหมะ
ที่ดินอะไรกันเหรอจ๊ะ คือใบเฟิร์นกับคุณพ่อไปจัดการเรื่องที่ดินของคุณปู่ที่ให้ตาแม้นคนข้างบ้านเช่าทำนานะคะพอคุณปู่เสียตาแม้นเขาก็ยังครอบครองที่ดินทำนาต่อทีนี้พี่นิติเขาเคยเตือนเรื่องการครอบครองปรปักษ์คุณพ่อซึ่งเป็นทายาทก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องยุ่งๆก็เลยไปจัดการให้เรียบร้อยโชคดีที่ตาแม้นเป็นคนดีไม่คิดเอาของใครแถมยังจ่ายเงินค่าเช่าที่ย้อนหลังให้คุณพ่อด้วยถ้าเจอคนแย่ๆที่คิดจะครอบครองปรปักษ์และยึดครองที่ต่อไปคุณพ่ออาจจะต้องไปร้องคัดค้านต่อศาลและอาจจะถึงขั้นฟ้องขับไล่เพื่อคัดค้านการครอบครองปรปักษ์ซึ่งเรื่องราวต้องบานปลายแน่เลยค่ะ
อืม ดีจังนะ วันหลังต้องหาเวลาไปต่างจังหวัดบ้างแล้ว จะได้เจอคนแก่ใจดี มีน้ำใจอย่างตาแมน
แหมอยู่ที่หมู่บ้านเราก็มีคนแก่ใจดีมีน้ำใจเหมือนกันนะจ๊ะ ป้ามาคิดเหมือนใบเฟิร์นใช่ไหมคะลุงเที่ยงเขาเป็นคนแก่ใจดีมีน้ำใจประจำหมู่บ้านเราเลยนะคะ เออเอออ้าวอ๋อจ้าจ้าลุงเที่ยงก็ลุงเที่ยงจ้า
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่า เมื่อมีผู้มาแอบอ้างสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินของเราโดยไม่ถูกต้องควรทำอย่างไร
สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทร หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง